สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงตอนเช้าๆนะคะ ที่เมืองนุงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะหกโมงนะคะห้าโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะคะค่ะ เดี๋ยวพาไปไหว้พระนะคะ อันนี้พระอุพระอุปคุตนะคะ อันนี้ อันนี้น่าจะทำอะไร อ๋ออ้ววันนั้น นี่ทำขายนะคะทำเป็นข้าวต่างวัดนะคะก็คือต่างซอมนั่นเองนะคะ เออ เดี๋ยวเราไปต่างข้างในแล้วก็ข้างนอกเนาะสองที่นะคะ จานละห้าปากเองห้าปากห้าปากห้าห้าร้อยจานห้าร้อยจานก็ประมาณ เท่าไหร่เองสิบบาทนะคะ จะมีข้าวแล้วก็ขนมแล้วก็น้ำเนาะ นี่น้ำแล้วก็ดอกไม้แล้วก็จอนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะไปต่างตรงต่างซอมนะคะต่างซอมก็ต่างวัด ต่างซอมคือภาษาไทยต่างวัดคือภาษาขืนนะคะ เออต่างซอมก็จะมาต่างที่ตรงอาปอุปคุตเนาะพระอุปคุตนะคะที่ใหม่เคยมาปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วนี่เคยมาอยู่เนาะแล้วก็ไปส่งท่านแล้วก็ไปเชิญท่านมานะคะ นี่เดี๋ยวไปต่างซอมด้วยกันนะคะ ต่างวัดต่างวัด <laughs> ต่างวัดด้วยกัน เป็นวันที่สองที่เรามาขายขายของนะคะ ขายเมื่อวานนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะขายได้ประมาณถ้าเป็นตีเงินเงินไทยนะคะเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าก็ พันหนึ่งก็ห้าหกหมื่นเนาะ ประมาณพันกว่าเองนะคะเมื่อวานเราขายถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยนะคะขายของนะคะเพราะว่าเรามาถึงก็ตอนเย็นๆแล้วนะคะก่อนจะมา แต่เขาเรียกว่าอะไรนะแต่มามาขายของเนาะขายของนะคะก็เย็นแล้วก็เลย เอได้นิดๆหน่อยๆนะคะก็คือวันแรกนั่นเองนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านเมืองนุงนะคะนี่ก็เป็น บ้านโบราณดินขอนะคะยังมีโรงเรือให้เห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในหมู่บ้านแป๊บหนึ่งตั้งแต่มาเมืองนุงเนี่ยไม่เคยพาชมหมู่บ้านเลยเนาะ อันนี้ข้างหน้านี่ก็ ลงไปทางนี้ก็เป็น ขายของเนาะ นี่นะคะ อันนี้หมู่บ้าน นี่เห็นไหมหมู่บ้าน หมู่บ้านไทยขืนไทยเล่มแล้วมีมีจานข้างบนนะคะ มีจานอยู่บนบ้านนะคะอันนี้บ้านทรงโบราณเนาะ ตั้งแต่ใหม่มาเคยมาเนาะเมืองนุงนะคะหลายเที่ยวหลายครั้งมากนะคะแต่ไม่เคยมาชมบ้านโบราณแถว เมืองนุงเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้าน นี่บ้านทรงโบราณมีหลายหลังอยู่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ ยกสูงนะคะมันจะเป็นดอยข้างบนนิดนึงเนาะโหดูนะคะ บ้านหลังนี้ยิ่งโบราณเลย เป็นแบบ เอ่อดิน ดินเขาเรียกว่าอะไรดินดิบเนาะ มาอุดนะคะดินดิบ โอ้โหบ้านนี้เหมือนบ้าน บ้านใหม่เลยอะที่ไหลไข่เนาะ คล้ายๆกันนะคะ ยังหลงเหลือให้ พี่ๆทุกคนได้ชมกันอยู่นะคะ นี่ อืมสวยเนาะคลาสสิกเนาะดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะเข้ากับบรรยากาศฝนตกเช็ดๆแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นไปก็จะเป็นวัดนะวัดเมืองนงพระเจ้าอินซานนะคะที่มาที่หลายครั้งแล้วเนาะที่ใหม่เคยพามาชมนะคะ แล้วก็ ขึ้นดอยอะ ค่ะฝนเนี่ยตกทั้งคืนเลยนะคะฝนโอ้ตกแบบ หลับจนลืมตื่นอะนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนทั้งวันนี้น่ากลางวันนี้น่าจะตกนิดนึงนะคะแล้วก็ตกตอน กลางคืนเนี่ยหนักอยู่เหมือนกัน <laughs> ตกเสร็จแล้วก็แบบ หลับอร่อยเนาะหลับสบายนะคะ เนี่ยทางเนี่ยแฉะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้ชมเนาะ อุ้ย ดูนะคะ อยู่ที่ขายของเรานะคะ เละหมดเลย เละหมดเลย นี่ เละหมดเลย นะคะ ซื้อข้าวซอยพอง
มาเลยมาซื้อเลย
<laughs>
มาถามกินเอาอ่ะ
สำตังละ
อี
เอาหรือเอาเออเอาใหม่มาใส่แค่หน่อย เนี่ยเละหมดเลย
มันเขียนอะไรกันมันต้องปลาอะไร
ฮะ หมื่นแค่เนาะ ลำบากนะคะ
โอ้ ตัวใหญ่มากแค่ได้ปลดลงยัง
พี่เราบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมาขายแบบนี้นะ ประสบการณ์ครั้งแรกใช่ไหม
เอาไปที่ตาย
ปกติว่าจะขายเมืองละ
เอาไปที่ตาย
เป็นซื้อจากเปียวไปรอด
เอาไปตายกับแม่ เปียวมาเปียวมา
เปียวว่าเปียว นี่พูดประชดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกมากนะคะสนุกมาก ไพ่ไปรอดนั่น อ่ะไปหมุนไปเหรอ
ฮะ ถ้าดังอะไรอ่ะ อันนี้เลี้ยงหาวอันนี้ปลาเผ็ดนี่
ขายหมักมันนะคะ หมักมัน ฝนตกลงมาทั้งวันเลยนะคะทั้งคืนเลยนะคะ
แม่ไปกัน
ว้าว สุดยอดนะคะทำไมฝนช่วงนี้เยอะมากนะคะแล้วก็หนักมากนะคะ ถ้าฝนไม่ตกแน่คนน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ฝนตกแล้วคนไม่ค่อยเดินแล้ว
งามงาม
เป็นแม่ค้าลำบากอย่างนี้นี่เองนะคะแต่ก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เชียงตุงได้สู้ต่อไปด้วยนะคะไม่ว่าชีวิตเรายัง ยังต้องมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะคะต้องสู้ต่อไปนะคะไม่ว่าฝนตกแดดออกหรือว่าแดดร้อนนะคะก็ต้อง ทำต่อไปนะคะ เอ้ยนี่ไส้กรอกอีสานก็มีนะคะมีหลายอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวให้ชมนะคะว่าขายอะไรบ้างนะคะค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะมีหลายเส้นมากเลยเส้นใหญ่เส้นบะหมี่นะคะเส้นหมี่ขาวมาเอาสังค่ะ เอาสังค่ะ เพลงหนึ่งตะเทา อ๋อ นี่นะคะเกี๊ยวทอดก็มีนะคะดูมีเยอะมากนะคะ ไส้กรอกอะไรก็มีมะม่วงก็มีนะคะ
ดูน้ำตกซื้อกันไหนนะโลไหนหือนะ นี่ซื้อโลไหนหือ เออ ฮะ
ค่ะใหม่ก็จะพาพี่ทุกคนนะคะไปชมในปอยกันนะคะ แดดร้อนแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ขายของเจเลย เดี๋ยวพาไปชมในงานปอยนะคะงานปอยก็จะมี สวนสัตว์นะคะเยอะมากเลยนะคะสวนสัตว์เนาะ อาจจะถ่ายไม่ให้ถ่ายไม่ได้นะคะ นะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะสวนสัตว์ในงานนะคะ <laughs> คงรู้เนาะ ไป ร้านใหญ่มากนะคะขายอะไรไม่รู้นะ มา โอ้เนี่ยฝนตกนะคะเพิ่งแดดออกตอนเย็นเองนะคะ ทางเละหมดเลย วันนี้ไม่รู้มีรำวงหรือเปล่านะคะ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้อีกเดือนเนาะจะมีงาน จะมีงานปอยนี่เขาแลกเงินด้วยนะคะแลกเงินจ้ะนั่นโนจอมเหมือนขายเลยนะ มีการแลกเงินด้วยนะคะ ถ้าใครมีเงินไทยก็แลก แลกได้นะคะ ปอยก็มีการแลกเงินนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าใครพบเงินไทยเงินเคมานะคะโอ้โหเส้นทางนี้จะไปยังไงเนี่ย อันนี้อันนี้เส้นทางเข้าไปสวนสัตว์นะคะ <laughs> สวนสัตว์ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมชมสวนสัตว์สักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่แลกเงินนะคะ แลกเงินนี่พันหนึ่งกับเฮือ
พันห้าหมื่นแปดอ่ะ
ห้าหมื่นแปดอ่ะอ๋อพันหนึ่งห้าหมื่นห้าหมื่นแปดจัดห้าหมื่นแปดพันจัดนะคะ ลงมาเนี่ยเนาะอืม พันหนึ่งห้าหมื่นแปดนะคะถ้าไม่มีเงินไทยอยากแลกเงินจ๊าดก็มาแลกได้นะคะถ้าเมื่อถ้าเกิดมาเงินไทยอ๋อมาเงินไทยกันว่า มาปอยนะคะโอ้โหเยอะมากดูข้างหน้านะคะ มางานปอยนี่ต้องแลกนะถ้าถ้าเป็นเขาเรียกว่าฝั่งพม่าเนาะต้องแลกนะคะแลกเงินไทยก่อนนะคะไม่นั้นของจะแพงนะคะคิดเป็นเงินไทยก็จะแพงนะคะแนะนำให้แลกก่อนเนาะ อยากกินอะไรไหม โอ้ขายของเยอะจริงๆอ่ะ อันนี้วันแรกนะคะที่ วันที่สองเนาะที่มาเดิน นะคะมาเดินงาน นี่อันนี้อันนี้ก็ซอยสวนสัตว์นะคะ <laughs> หมดเลยพอมีคนนะหือเนาะกังขำกันเนาะ เออไม่ค่อยมีนะคะ ทางก็จะไปอีก หมู่บ้านหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้าน อะไรก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาพูดลืมแล้วนะคะจำไม่ได้โอ้ข้าวซอยน้อยก็มีขายนะคะ ข้าวซอยน้อย ดูนะคะฝนตกนะคะขนาดฝนตกนะคะคนยังแบบ มาเดินเยอะแล้วก็คนขายก็เยอะมากเลยนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะขายดีขนาดไหนนะ เสียดายฝนมันตกนะคะ โอ้แม่เจ้าอันนี้หน้าดนตรีหน้าเวทีเหรอ เละหมดเลยนะคะ โอ้โห โอ้โหเละขนาดนี้นะคะ อันนี้เขาเพิ่งมาตั้งดนตรีหรือเปล่านะคะนี่ ดนตรีเพิ่งมานะคะจะมีนักร้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะดนตรีจะมีการร้องเพลงแล้วก็รำวงกันด้วยนะคะ มีปางต่อปางรองกันเยอะมากเลย อ๋ออันนี้จะเป็นพระธาตุข้างหน้านะคะ พระธาตุข้างหน้าแต่ว่ามี ไม้สีหรือว่าปะทองไม้ใช่ไหม ต้นโพนะคะออกตรงกลางนะคะเนาะแปลกมากเลย เออปกติมานี่ไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้นะ อันนี้เดินมาไกลมากแล้วก็ มีการขายผลไม้กิ๊กกินแตงไร่ดิโอ แตงไร่อะสั่งได้อะวะเนี่ย
เป็นหมอนปากแซลมอนนะ
แตงโมแตงลายนะคะมาจากเมืองอะไรไม่รู้เนี่ย ขายเต็มเลย
กินไปเลยขาดสองเหียงเกี้ยมันขาดสองเหียงห้ากันน่ะ
เนื้อส้มอ๋อเนื้อส้มอยู่ไหนเนี่ย
มันสมมึงนุ่งสองคำหน่อยสมได้คำหน่อย
คำน้อยอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เบิ่งหนุ่ยอีสังคำน้อยก่อ
คำน้อยคำน้อย
คำน้อย
เออ
อ่า
เออวันคำน้อย
บ้านคำน้อยว่ะอ๋อเนื้อส้มบ้านคำน้อยนะคะ อ๋ออันนี้เป็นห้องปากกลางเลยเนาะ เส้นทางไปทางนู้นนะคะบ้าน คำน้อยอ่าคำน้อยนะคะชื่อแปลกมากเลยคำน้อยนะชื่อเหมือนชื่อหมู่บ้านเนี่ยเหมือนชื่อคนเลยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นเนื้อส้มนะอันนี้เป็นส้มอ่ะ ให้ซื้อกินอีกคำเดียวเหรอ
กินกำเหลียวก็ไล่มุกคอไรโคก็ไล่
อ่า
เออ
โอ้แปะอันนี้เป็นเนื้อส้มนะคะใส่ข้าวนะคะเนี่ย ไปหมกไปอะไรก็ได้นะคะ
อ๋อมีตั้งเอานั่นหมองสันไม่ตั้งของจ้างนั่นก็มีสัน
เออเออ ตะกี้นะ ตอนนี้ก็ตกตอนเย็นแล้วนะคะก็ชวนกันมาอาบน้ำนะคะก็จะอาบน้ำตรงนี้เลยนะคะอันนี้ไม่มีห้องน้ำนะคะอาบแบบนี้เลย <laughs> ใส่ผ้าถุงแล้วก็อาบนะ เออ ธรรมชาติมากเลยค่ะ อืม ธรรมชาติสวยงาม อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะตกเย็นแล้วฝนฝนหยุดตกไปก็ถนนลื่นมากเลยนะคะถนนแบบโอ้โหเนาะ เละหมดเลยอะค่ะ เราก็อาบแบบนี้แหละแต่อาบตอน จะนอนนะคะประมาณทุ่มสองทุ่มเนี้ยไม่มีคนแล้วนะคะเราถึงจะอาบนะคะ นี่เพราะไม่มีห้องไม่มีห้องน้ำนะคะ เราเลยต้องอาบน้ำบ่อเนี่ยน้ำบ่อแบบธรรมชาตินะคะ <laughs> เออตกเย็นมันก็ต้องแย่งกันอาบน้ำนะคะตรงนี้แหละนะคะจุดตรงนี้ที่ที่ไหนมีน้ำก็อาบตรงนั้นแหละนะคะ เออปิ้งนั่นเองนะคะหมูปิ้ง ของประเทศไทยนะเนี่ยที่ที่เขานำมาขายนะคะ หมูปิ้งหมูหวานนั่นเองนะคะ มาถึงเชียงตุงก็ยังอร่อยอยู่นะ ขายแบบโหเยอะมาก ขายทุกอย่างเลย ยกเว้นแม่ค้าไม่ขายนะคะ <laughs> ผ้าถุงหลุดนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> นี่ก็เย็นแล้วนะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมใน อี พี หน้าหรือว่าคลิปหน้านั่นเองนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคือเช้าๆก็ได้ถ่ายบรรยากาศเนาะบ้านเรือนโบราณที่เมืองนุงนะคะวัดพระกลางนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายหมู่บ้านคำน้อยให้ชมด้วยนะคะว่าหมู่บ้านจะเป็นยังไงนะคะคือตอนนี้คำน้อยเนี่ยคือคิดสภาพเนี่ยเหมือนบ้านโบราณหรือว่าบ้านเก่าแก่โบราณนะคะก็ต้องไปติดตามชมในคลิปหน้ากันนะคะว่าเราจะไปดูหมู่บ้านนั้นนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีน้ำบ่อ เห็นบอกว่าน้ำบ่อพระเจ้าอีสานนะคะน้ำบ่ออีสานนี่แหละนะคะอินสานเนาะก็ไปชมไปติดตามชมในคลิปหน้ากันนะคะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปพบกันใหม่นะคะ